ใช้ซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโนของเราไปกี่รอบครับ
ครับ
สองรอบ
สองรอบ
ค่ะ
ครับ
สองรอบนะ
สองรอบ
สองรอบนี้ใช้แคปซูลซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโนของเราอย่างเงี้ยฮะไปกี่แคปซูลฮะต่อครั้ง
ครั้งละ เม็ดโอ้
ครั้งละเม็ด
ครั้งละ
ครั้งละแคป
ตาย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 
หนึ่งแคปซูลนะครับ
หนึ่ง
ครั้งละ
หนึ่ง
แคปซูล
หนึ่งแคปซูล
แคปซูล
ค่ะครั้งละหนึ่งแคปซูล
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับวันนี้เรามาถ่ายที่จริงทำจริงแล้วก็เสียงตอบรับจากคนใช้จริงๆหนึ่งแคปซูลครับ
12 วันก็ฉีด
12 วันฉีดครั้งหนึ่ง
12 วันฉีด
ค่ะ
ลงทุนครั้งละ100 บาท ไอ้ตรงที่มองเห็นนี่กี่ไร่ครับ
สอง ไม่ถึง2 ไร่ดี
ไม่ถึง2 ไร่
ค่ะไปแค่กี่นะ งาน
ครับผมแล้ว ตอนนี้2 ครั้งคุณอ้อยท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะ2 ครั้งก็เท่ากับลงทุนน่ะข้าวโพดแปลงนี้นะครับ200 บาท200 บาทแล้วออกมาสวยอย่างนี้นะฮะ
ตกหาย
เอา
ตกหายครับ
ให้
เดี๋ยวตรงนี้หญ้างามเลยเนี่ย
กระสอบใหญ่ ไม่ค่อยเห็น
เดี๋ยวหญ้างามเลยเนี่ย ถือช่วยถือให้หน่อยช่วยกันทำมาหากิน
ครับ
นี่ฮะคือผลงานของอาหารเสริมพืชซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโนบอกได้เลยท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับเวลาตัวแทนจัดจำหน่ายไปจำหน่ายขายเนี่ยต้องดูชื่อบริษัทด้วยนะครับบริษัท
ค่ะ
Yes We Can Do Enterprise จำกัดนะครับและเรามีใบผ่านนี่คุณอ้อยมาดูดินี่ของเรามี นะครับ
ค่ะ
นี่คือใบเสียภาษี จดทะเบียนของเรานี่ไม่ใช่โนเนม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เถื่อน
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ของเถื่อนของจริงและถูกกฎหมายด้วย นะครับนะฮะใช้ดีนะฮะแล้วก็ของเราได้ใบทดสอบเนี่ยผ่านจากม.แม่ฟ้าหลวง
ค่ะ
ม.เกษตรนะฮะ
รับรองมา
ที่ ว่าสารอาหารที่พืชต้องการเนี่ยมันมีครบนะมันมีครบเลยนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะแต่สำหรับเม็ดนี้บอกได้เลยว่าผู้ชมนะสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านห้ามรับประทานนะครับอันนี้สำหรับพืช นะถ้าท่านนำไปรับประทานเนี่ยตัวจะเขียวเหมือนพระอินทร์เลย
เกี่ยวกับข้าวโพด
ใช่เขียวเหมือนข้าวโพดนะฮะ ช่วยแนะนำให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหน่อยครับว่าใช้แล้วเป็นอย่างไรนะครับใช้กี่เดือนนะที่กี่เดือนนะครับเนี่ยข้าวโพดเนี่ยที่หักได้เนี่ย
ค่ะ
49 วัน
49 วัน49 วันมันกี่ปีอะ
เดือน
เดือนครึ่งกว่าๆหน่อยครับ
เดือนครึ่ง
ครับประมาณเดือนครึ่งครับ
49 วันก็เดือน กุมภาพันธ์มี28
ไม่แล้วที่ว่าอย่างที่ว่าไม่ได้ฉีดตัวนี้ประมาณข้าวโพดมันจะได้ระยะเวลา
นี่ไม่ได้บอกเลยกุมภาเมื่อไหร่ล่ะ
เริ่มฉีดกี่วันฮะเริ่มฉีดกี่วัน
กี่วันจ้ะ
12
12 วันฉีด
วัน 12 วันฉีด
ครับพอปลูกมา12 วันก็
หลังจากปลูก
ค่ะ
ปลูกขึ้นมาฉีด
ครับผม
แล้วก็ใกล้ๆจะชักยอดก็ฉีดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จบครับ
ก็จบเดียว
ครับสองรอบนะครับ
คือว่าหักยอดนี้ก็ฉีดอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนทอดก่อน
ครับ
ก่อนถอดยอด
ยอด
ครับก่อนทอดยอด อันนี้เราก็ไม่เข้าใจเพราะเราไม่เคยปลูกเนาะเพราะอันนี้เราไม่ให้เขาใช้
ไม่แล้วที่เคยที่ยังไม่เคยใช้แคปซูลตัวนี้ค่ะข้าวโพดเป็นยังไง
เมื่อก่อนนี้ใช้ปุ๋ยของอะไรครับ
ก็ใช้ปุ๋ยทั่วไปครับปุ๋ยยูเรียปุ๋ยเคมี
เข้าไป เป็น กระสอบหรือเป็นอะไร
เป็นกระสอบครับ
กระสอบละเท่าไหร่ครับ
กระสอบประมาณ800-900 บาท
800-900อันนี้แปลงนี้ใช้ประมาณกี่กระสอบ
ถ้าเป็นปกติสมัยก่อนก็ 2 กระสอบ
2 กระสอบ
ต่อ1 ไร่
จ้ะ
1,800
ครับ
อ๋อต้องไป
1,800ต่อ1ไร่
ตอนนี้2 ไร่ก็
2ไร่
ประมาณเกือบ 4 กระสอบ
1,800 4 กระสอบ
ทั้ง 2 ครั้งนะครับ
โอ้ย3,600
ครับ
3,600แล้วรอบนี้ใช้ของเราเนี่ย49 วันนะครับท่านผู้ชมฮะ200 บาท ไหนลองหัวเราะเหมือนเกษตรนะฮะของเราดิ <laughs>
ฮ่าฮ่าฮ่า
เนี่ยบอกแล้วคนน่ะเกษตรกรทุกท่านทุกคนน่ะที่ใช้อาหารเสริมเพื่อซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโนของเราเนี่ยนะครับอารมณ์ดี
ใช่
อารมณ์ดีทุกคนเพราะว่ามันต้นทุนต่ำถึงว่ามันจะถูกเราก็ยังมีกำไรใช่ไหมครับเนี่ยอย่าง49 วันเนี่ยเราลงทุนแค่200 บาท
ใช่
นะฮะ200 บาทนะฮะแล้ววันนี้ส่งกี่รอบแล้วครับเนี่ยแปลงเนี่ย
ก็
ส่งคนละรอบ
ไปแล้วรอบหนึ่งเรือเนี่ยครับ
อันนี้รอบสุดท้าย
ครับ
รอบแรกได้เท่าไหร่ครับ
ได้ไป500 กว่าโลครับ
500 กว่าโลตอนนี้ขอรับซื้อกิโลละ
โลละ5 บาทครับนครปฐม
5 บาท
ครับ
5 บาท100 โล500ใช่ป่ะ
ครับ100 โลก็500ครับ
ใช่ใช่
500 โล
ก็
ก็ 2,500 2,500นะครับท่านผู้ชมนี่หักค่าน้ำมันแล้วยังไม่ถึง1,000
ครับ
บาท กำไรหน่อๆเลยใช่ไหมเที่ยวนี้เราก็คือว่ามันมีกำไรแล้วต้นนี้ขายได้อีกใช่ไหม
ได้ครับ
ได้อะ
ต้นก็แพงครับ
ต้นก็แพงด้วยฮะท่านผู้ชมฮะสำหรับไร่ข้าวโพดเนี่ย
ครับไร่ก็ประมาณ600-700 บาทนะครับ
เท่าไหร่ฮะ
600-700 บาทครับ
ตันหนึ่งอะ
ต่อไร่ครับ
ไล่
ต่อไร่
ไล่
ถ้าเป็นตันก็ตันละ 1,000 บาทครับ
โอ้โหอันนี้ก็ได้เยอะนะลงทุนแค่ 40 กว่าวัน
แล้ว ต้นยาวๆอย่างเงี้ยครับ
ต้นสวยมาก
ต้นสวยมาก
ไร่หนึ่งไม่ต่ำกว่า3 ตันนะครับ
ครับ
แล้วที่ไม่เคยแล้วตอนนั้นที่ว่ายังไม่เจอแคปซูลนาโนค่ะ
ก็
ใช้ได้ประมาณกี่ตันพูดถึง
ประมาณ
ไร่หนึ่งจะอยู่ประมาณตัน2 ตัน 3นะครับ
ที่เก็บนะคะ
ครับ
มาใช้ตัวนี้
ก็ อย่างตรงนี้ผมก็เข้าใจว่า
ตอนนี้ยังหักไม่หมด
ไม่ต่ำกว่าไร่ละประมาณ2 ตันนะครับ
2 ตันโอ้โหมันเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวเนาะ
ครับ ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดานะฮะซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโนของเราเนี่ยบอกได้เลยว่าตอนนี้ฮอตมากเลยเป็นพระเอกตอนนี้เลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะอยากรวยใช่ไหมฮะ
แคปซูลนาโน
ใช้ ซุปเปอร์กรีน
แคปซูล
ซู
นาโน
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 ครับ
นะครับอยากรวย
ครับ
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เห็นผลนะ
ครับ
เขียวปี
ครับ
นี่คือเสียงจริง
3 วันก็รู้เรื่องละ
3 วัน
นะ
3 วัน 3 วันก็เปลี่ยนแปลงละ
ฮะ
อ๋อ3 วันเป็นไป3
จาก
วันเปลี่ยนแปลง
3 วันนี้เห็นแล้ว
จ้า
ครับหลังจากฉีดแล้วครับ
ไว้เกิน
ไวจริงๆของเรานี่มันเร่งทุกอย่างเร่งรากเร่งดอกเร่งผล
ไว้
ผลดก
จ้ะ
แตกกอลงหัวมันได้หมดเลยฮะขอเป็นพืชเป็นผัก
แต่พูดถึงว่าใบดีแต่ว่ารากถ้าใส่ปุ๋ยธรรมดาในรากตรงนี้มันจะขึ้นแบบมันจะใหญ่
ค่ะ
อ๋อฮะ
มันจะนั่นแต่พอฉีดแล้วมัน
ของเราจะลงดินหมด
อ่า
ครับ
มันจะไม่ค่อยเห็นไง
คือว่ามันจะขยันไง ขยันแล้วมันช่วยกันทำมาหากิน นะฮะสำหรับวันนี้เกษตรกรห้าของเราก็ขอขอบคุณนะฮะทุกๆท่าน
ครับ
ค่ะค่ะ
เลยนะครับแล้วก็
ก็
ครับ
จะนำโอกาสดีๆเคสดีๆ
ค่ะ
สิ่งดีๆนี้นำไปเสนอให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรทั่วประเทศไทยที่กำลังชมรายการอยู่
จะได้มี
นะครับ
เงินเหลือ
ฮะ จะได้มีเงินเหลือถามว่าเวลาช่วงไหนที่มันตกต่ำ เหลือโลละบาทเราก็ยังมีกำไรใช่ไหมเพราะเราลงทุนแค่200โลละบาทตันหนึ่งก็เท่าไหร่
ครับ
1,000 บาท
1,000 บาท
ค่าน้ำมัน200 บาทค่าส่งเราก็ยังมีกำไรอีก700-800นะไม่ขาดทุน
ครับ
นะฮะสำหรับวันนี้ ทีมงานของเราก็ขอขอบคุณมากเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วก็สวัสดีสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับเดี๋ยวติดตามเคสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เอาน้ำเข้าใส่ถังนะ
แคปซูลซุปเปอร์กรีนอีเขียวนาโนเยี่ยม
ซุปเปอร์กรีนเขียวนาโนเยี่ยม
โปรดระวังของลอกเลียนแบบ ของแท้ต้องแคปซูลสีเขียวเท่านั้น